เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Nissan Sunny Super Saloon รถปี 2000 นะครับ เครื่อง GA16 1.6 เกียร์ออโต้สีสันเงางามเดิมๆบางๆตามนี้เลย เครื่องดีเกียร์ดี ภายในก็สวยสะอาดเช่นกัน แอร์หนาวเลยทีเดียวครับ เครื่องดีเดินทางไกลได้สบาย น้ำไม่ดันควันไม่ไหล พร้อมใช้ ภาษี 67 นะครับ ใช้กันยันปีหน้าค่อยต่อกันใหม่ ช่วงล่างโอเคใช้ได้ น้ำมันล้วนๆ เล่มเอกสารชุดโอนครบ เจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วยครับ แบบ 100% กันเลย สบายใจหายห่วงได้เลย ภายในตัดแผงลายไม้ครับสวยงาม กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน ห้องโดยสารสะอาดสะอ้าน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ 49,000 บาทนะครับคันนี้เปิดราคาที่ 49,000 บาท ก็ต่อรองกันได้นิดหน่อยครับรถสภาพดีเอาไปใช้งานกันได้เลย พิกัด ดูรถเจ้าของไม่ได้แจ้งไว้นะครับ แต่เช็คอินไว้ที่ชลบุรี ท่านใดสนใจติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ แม็กสวยเลย ยางดอกหนาใช้ได้อีกยาว สมบูรณ์พร้อมใช้ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ